One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาส์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์จ้ามีเรื่องมีราวมาบอกสู้กันฟังคือเก่านะคะเวียกงานการแล้วค่ะอาหารเที่ยงค่ะมะม่วงกับลูกพลับนะคะเดี๋ยวค่อยจะกินนะคะมาคุยให้กันฟังก่อนนิดหนึ่งนะคะหมู่บ้านนี้ไปพ้อพี่คนหนึ่งสมัยก่อนโตโตเคยทำงานโรงงานนำกันนะคะพี่คนไทยนะคะพอดีไปเดินตลาดข้างนอกกันนะคะแต่ห้างร้านยังไม่เปิดหรอกค่ะตอนนี้แต่ไปเดินเจอเขาพอดีตรงลานข้างนอกนะคะเพิ่นก็เลยถามข่าวนะคะว่าเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดงานประจำเป็นหยังก็ต้องมานั่งเฮ็ด ยูทูป เพื่อหยังนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ว่าโตโตนะคะแทนที่สิออกไปหางานประจำเฮ็ดให้เต็มเวลาเวลาเงินเดือนเงินดาวก็สิได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีกว่าเฮ็ด ยูทูบ ตัว ยูทูบ แต่ก่อนพี่ลูกเต้าของพี่ก็เคยเฮ็ดว่าสันว่าเฮ็ดได้ก็บ่ได้เงินได้หยังว่าสันว่าเฮ็ดไปเพื่ออีหยังบ่ได้ประโยชน์อีหยังรายได้ก็บ่ได้เข้าถุงเข้าห่อว่าสันว่านะคะก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนิดนึงนะจ๊ะเรื่องการทำงานนะตอนนี้โตโตก็ทำอยู่นะคะแต่ว่าก็บ่จำเป็นต้องอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้คนอื่นที่บ่เข้าใจรับรู้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแฟนโตโตสมัยก่อนเพิ่นก็เคยถามอยู่ค่ะว่าเธอเฮ็ด ยูทูป เพื่อหยังเธอบ่เหนื่อยบ่ล้าตีแล้วเวียกแล้วงานเธอก็มานั่งก็มองนี่ล่ะค่ะโต๊ะประจำสำหรับการทำ ยูทูป ของโตโตนะคะดูข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารต่างประเทศข่าวสารทางเมืองไทยเราอีกเครื่องหนึ่งก็ดูเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็คือจุดนี้มองนี่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แบ่งสรรปันเวลาให้ลงล็อกงานหลวงไว้ขาดงานราชไว้บกพร่องนะคะบ่แม่นว่าสิมุดเฮ็ด ยูทูบ ไปบ่ได้ห่วงลูกห่วงผัวลูกผัวก็สิกินหยังกับแรงกับบ่นี่ง่ายกับบ่นั่นจังสั่นมันก็สิเป็นปัญหานะคะสำหรับตัวตัวเองแบ่งสรรปันเวลาเข้าที่เข้าทางสมัยก่อนแฟนเคยถามแต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ถามแล้วค่ะเขารู้ว่าเรารักและเราชอบ YouTube ให้อะไรจ๊ะก็ให้ ที่แรกก็คือการกล้าแสดงออกนะคะ ได้เพื่อนได้มิตรภาพต่างแดน หลากหลายประเทศได้แชร์ประสบการณ์อย่างน้อยในช่อง YouTube ของเราเราก็ได้เป็นเรื่องราวชีวิตของเราตาม step step ที่เป็นมาแต่แต่ละวันหรือว่าในแต่ละช่วงของเดือนของปีเราได้เก็บไว้เป็นประสบการณ์ในวันข้างหน้าเรานึกถึงตรงนู้นที่ตรงนี้ที่เราได้เปิดขึ้นมาดูมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะความสุขใครความสุขมันเนาะค่ะ ถึงฉันบ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่ ฉันก็เบิ่งรายรับรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างของฉันเนี่ยมันลงโตอยู่ค่ะบ่ต้องห่วงนะคะ อย่างน้อย ถ้าสิเว้าภาษาบ้านเฮา ฉันเฮ็ด มันก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดบ่ได้ไปหนักหัวผู้ใดหันสิเว้าง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราชอบเรารักอะไรเราก็ทำไปนะคะสักวัน ไม่ได้มากมันก็จะได้น้อย อย่างน้อยมันก็ได้ประสบการณ์ได้หลากหลายอย่างได้เปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองต่างๆนะคะ สมัยก่อนตอนที่เราไม่ได้ทำช่อง YouTube เราก็ไปดูคนนู้นทีคนนี้ทีไปติดตามคนนั้นคนนี้ไปติไปชมอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอเรามาทำเองเราได้มีแนวคิดเราได้มีความคิดในแต่ละวันนะคะเราเป็นคนกำกับเองแสดงเองสร้างเองเขียนบทเองในช่องของเราในแต่ละวันนะคะ สำหรับรายได้นะคะก็คงบ่จำเป็นต้องแจกแจงทุกบาททุกสลึงนะคะเฮาหาเฮาก็ได้กินเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินนะคะบ่มีคนมาหาให้เฮากินนะคะเพราะฉะนั้นโตโตก็เลยเว้าไปแบบนี้นะคะบอกเพิ่นไปแล้วนะคะว่าความสุขของโตโตแล้วก็การทำงานของโตโตเองนะตอนนี้ถึงบ่ทำประจำโตโตก็บวกลบคูณหาร ก็ลงโตกับชีวิตอยู่ บ่ให้ผู้ใดได้ยากนำนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ แต่สำหรับการทำ YouTube ก็คือโตโต้ก็ชอบนะคะเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยพัฒนาไปก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นทีละ step ทีละ step ของเราแนวทางของเราหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างแต่ตอนนี้โควิดโคโรนาโรคระบาดมันเยอะ เราก็ทำได้ไม่มากไม่เต็มที่จะเดินจะเหินออกข้างนอกจะเที่ยวจะ ตรงนู้นตรงนี้มันก็ยากกว่าเดิมนะคะวันข้างหน้าเรามีช่องของตัวเองไปเห็นอะไรเราอยากถ่ายเราอยากเก็บความทรงจำไว้อยากจะเป็นประสบการณ์ที่ดีไว้ในอนาคตเราก็ได้เก็บไว้ในช่องของเรานะคะโตโต้ก็ได้อธิบายเพิ่นฟังไปนะคะแต่ถ้าจะทำจริงๆก็ต้องมีความอดทนเพราะการทำ YouTube มันก็ต้องอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่างานการงานบริษัทงานห้างร้านต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในการเริ่มต้นมันก็ต้องอดทนกว่าจะผ่าน ทีละขั้นตอนผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคทั้งหลายเนาะค่ะ แต่เราอย่าเอาปัญหามานำหน้าปัญญา ถ้าเราปัญญามานำหน้าปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาได้ในแต่ละจุดแต่ละจุดในอุปสรรคของแต่ละวันแต่ละวันว่านะคะ อันนี้เพิ่งก็ถามมานี่แหละค่ะก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะคะมานั่งเฮ็ดเฮ็ดหยังเสียเวลาเวลาไล่ได้บ่ได้ว่าซั่นได้บ่ได้โตโตเองก็บ่จำเป็นต้องไปแจกแจงทุกบาททุกสลึงให้เพิ่นฮู้แม่นบ่คะเราได้เราไม่ได้ได้น้อยได้มากเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโชว์ไปอวดให้เขารู้ทุกอย่างนะคะแต่ที่แน่ๆก็ได้ประสบการณ์ได้มิตรภาพต่างแดนได้คุยได้พูดกับ เอฟ ซี นะคะได้เห็นความรักความห่วงใยของ เอฟ ซี ของเพื่อนเก่าของเพื่อนใหม่หลากหลายมุมมองนะคะได้แชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียได้ฟังคำติคำชมจากคนนู้นคนนี้นะคะได้มาปรับปรุงตัวเองได้มาพัฒนาการใช้ชีวิตนะคะได้มาเป็นมุมมองของเราออกไปข้างนอกว่าโลกเขาไปถึงไหนเหตุการณ์อะไรไปถึงไหนเราจะทำแบบไหนเราถึงจะทันโลกเราทำแบบไหนเราถึงจะทำมาหากินได้ในยุคนี้สภาวะแบบนี้มันก็เป็นความรู้นะคะทุกคนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนน้ำซึมบ่อทรายสำหรับการทำ ยูทูป นะคะเราจะไปเร่งวันเร่งคืนให้เติบโตให้ได้เยอะๆให้กอบให้โกยเพราะว่าทุกวันนี้คนทำ ยูทูป ก็เป็นล้านๆช่องนะคะไม่ใช่ว่าเราคนเดียวถ้าเป็นยุคสมัยก่อน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนอาจจะมีคนทำน้อยแต่ตอนนี้เยอะมากบอกได้เลยว่ามากจริงๆนะคะเลือกดูไปเลยนะคะอยากจะดูเรื่องราวแบบไหนโลดผลแบบไหนการกินการอยู่การใช้ชีวิตในมุมนั้นมุมนี้ประเทศนู้นประเทศนี้เห็นหมดในบ้าน YouTube ในช่อง YouTube นี้นะคะขอให้เรา search เข้าไปพิมพ์เข้าไปชอบใครรักใครก็ดูไปเนาะค่ะนี่แหละค่ะมุมมองของโตโต้สำหรับการทำ YouTube ถึงจะไม่ได้มากแต่เราก็ได้หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนี่ก็ที่เริ่มทำจริงๆนะคะก็ปีเดือนกันยายนราวๆกันยายนสิงหากันยาปีหนึ่งเก้านะคะแล้วก็มาปีไม่ใช่หรอกปียี่สิบนู่นแหละค่ะแล้วก็มาปียี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะคะเพิ่งเริ่มเป็นปีที่สองยังถ้าเดือนกันยาก็จะครบสองปีพอดีราวๆนี้นะคะที่โตโต้ทำมานะคะแต่ก็ยังว่าแหละแล้วแต่จังหวะนะคะจังหวะของชีวิตคนเราเป็นเราก็ดูไปตามจังหวะตามสเต็ปแต่การทำงานของโตโต้โตโต้ทำอยู่นะคะไม่ใช่ว่าแต่ละวันมานั่งทำแต่ YouTube มันไม่ใช่ค่ะแต่โตโต้ก็ไม่อาจต้องจำเป็นว่าต้องอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างว่าฉันทำอะไรบ้างเพราะมันเป็นชีวิตของฉันนะคะไม่จำเป็นต้องไปอธิบายไปตีแผ่เขารู้ทุกซอกทุกมุมของเธอว่าวันหนึ่งเธอทำอะไรเธอหายใจกี่ครั้งเธอกินข้าวกี่หนก็ไม่จำเป็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเว้าสู่ฟังนะคะแต่ถึงใครจะว่ายังไงแต่โตโต้ก็ชอบพอเรามาทำ YouTube ขึ้นมาเราก็ มีความรักความชอบถ้าเราทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างนี้เราก็จะมีความสุขความสุขที่ได้รับมันก็ไม่เหมือนกันนะคะสุขกายสุขใจ สุขคนละแบบสุขเงินทองเยอะสุขได้กินอาหารดีๆสุขได้อยู่กับพ่อกับแม่มันก็สุขไปคนละแบบกันนะคะ ก็เลยมาตีความขยายความให้ฟังหน่อยนึงนะคะสำหรับ เพิ่นกะอธิบายเพิ่นฟังไปแล้วนะคะว่าตัวโตก็เฮ็ดงานอยู่กับบ่เฮ็ดงานประจำแต่ว่าการทำ ยูทูป ก็เฮ็ดยามว่างก็พอได้คุยได้หัวได้มิตรภาพต่างแดนประเทศนู่นประเทศนี้ได้เห็นหลากหลายมุมมองเห็นหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง จะว่าติดไหม บางครั้งมันก็มันก็ติดคือบางครั้งก็คือเขาเล่นเกมบางครั้งก็ติดบ้างอย่างบ้างนะคะ ดูเพื่อนบ้างอะไรบ้างหลากหลายเรื่องราวในนี้นะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้ชีวิต มุมมองชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนู่นไปนี่ให้มันถูกใจตัวเองทุกอย่างอันไหนไม่ดีเราก็มองข้ามไปอันไหนไม่ถูกใจเราก็มองผ่านไปซะมันก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากกันสำหรับการดำรงชีวิตยิ่งทุกวันนี้โรคระบาดเยอะๆอย่างนี้นะคะ ให้ชีวิตตัวเองมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุดจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่มีใครรู้เนาะค่ะทุกคนค่ะนั่นแหละค่ะทำในสิ่งที่เรารักรักในสิ่งที่เราทำสักวันมันก็คงสำเร็จขึ้นมาได้สันว่า นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้แหละค่ะมาบอกสู่กันฟังนะคะ เงินทองหลายแต่บ่เป็นเมียฝรั่ง พ่อเงินเหลือตีจังบ่หาทิศงานประจำทำจังสั่นจังสี่นะคะหลากหลายเรื่องเล่าก็ได้ยินจาก คนไทยหลายหลายๆคนหลายๆอย่างนะคะวันข้างหน้าก็สิบอกสู่พี่สู่น้องฟังต่อนะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ